เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแมตช์กระชับมิตรกันนั่นเองนะครับก็ แมตช์นี้นะครับให้ทำการทีมแดงนะครับต้องปกป้องไอสูให้ได้นะครับไอสูห้ามตายเกิน3ตัวนะครับไม่เช่นนั้นนะครับ ทีมแดงจะแพ้ทันทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ายังไงครับรอบนี้ครับ อะไรครับฝั่งนี้ครับด้านเวบ็อกซิ่งตรงนี้ครับเก็บมาได้ครับแฮปปี้วันโดนเข้าไปครับ แล้วตรงนี้ครับเตะวนเตะวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับยิกิตรงนี้วิ่งมาครับตรงกลางครับ แล้ววิ่งเข้าไปใกล้ๆป้อมแล้วโดนดิดหลังตายครับ ตรงกลางครับโอ้โหได้ถือกันอีค่อนข้างเยอะเลยครับแฟนจ๋าครับเก็บมาสี่แล้วตรงนี้เวลบ็อกซิ่งยกมาสี่โอ้โหแล้วเก็บแบบฟีดไวๆเลยครับ ด้านล่างครับเหมือนจะมาหาไอสูแล้วนะครับยังไงครับตรงนี้โอ้โหปกป้องไปได้ครับแล้วตอนนี้ไอสูโดนยกไปแล้วโอ้โหเตียวยกไปเข้าครับ จะบ้าตายเลยวันครับตรงนี้ครับไอสูยังไม่เป็นไรครับ แล้วตรงนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านขวามือกันครับ เริ่ม ทำการฆ่าเรื่อยๆเลยครับตรงนี้เวลบ็อกซิ่งมาโคบเพื่อนให้ครับ ฆ่าได้หนึ่งตัวตรงนี้ นะครับ จะพยายามยึดบ่อครับเวลบ็อกซิ่งครับ ตรงกลางครับมีนัวมีประเด็นแน่ๆครับไฟหลอดกับลิงครับเก็บมาได้ครับตรงนี้ครับเหมือนฝั่งแดงฝีจะขึ้นก่อนครับแล้วฝั่งแดงตอนนี้ป้อมโดนเปิดแล้วหรือเปล่าครับ ตรงนี้ครับแฟนจ๋ายกมาแบบสวยๆครับเก็บไป3ครับแบบไวๆครับเหยินเองเหมือนวิ่งมายกใส่เพื่อนครับตรงนี้แล้วยังไงครับไอซูโดนอีเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหแล้วโดนเข้าไปอีก2ครับ ยังไงครับตรงนี้ครับไอซูไม่มีมานาด้วยครับยังไงครับแล้วอีเข้าป้อมเลยครับคนนี้มายังไงก่อนเฮ้ยอีเข้าปงปากกระพงเข้าป้อมครับ แล้วมาดูตรงกลางครับ ตรงนี้ครับอีไปไม่โดนใครครับเพราะว่ายึดบ่อเต็มที่แล้วครับ ฝั่งแดงเริ่มออกมาจากบ่อบ้างครับเริ่มมาตั้งรับนอกกรอบเลยครับ ต้องปกป้องไอสูให้ได้นะครับภายในเวลา13นาทีนั่นเองนะครับ12หรือ13ผมจำไม่ได้นะครับ ตอนนี้ครับไล่ตอนไอสูแล้วไอสูตรงนี้ครับโดนยกแล้วครับ เร่งนะครับแล้วฟีดขึ้นเยอะจัดเลยครับตรงนี้แฟนจ๋าเก็บมาได้ครับ แล้วไอสูตอนนี้ยังไงครับโอ้โห ไม่เห็นเลยครับ ไอสูยังรอดอยู่ครับยังรอดอยู่ครับตรงนี้ แล้วตรงกลางครับมายังไงก่อนอีเสาไปเลยครับตรงนี้ครับคุณไฟครับ แล้วด้านขวามือครับเหมือนจะเข้าด้านล่างครับตรงกลางพยายามออไป เยอะแยะมากมายครับเหมือนพยายามจะเพิ่มมานาแล้วคอยโถมไปทีเดียวเลยหรือเปล่าครับตรงนี้ครับ ด้านบนครับพยายามเข้าไปล้วงของหรือเปล่าครับอาหอยตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูทางไอสูบ้างครับ นี่ครับจับกล้องไอสูดูนะครับ เหตุการณ์ตอนนี้ยังไงครับ นี่ครับโนเนียกันเลยครับตรงนี้ โนนงปักกระพงโนเนียครับแล้วไอสูอยู่ด้านบนอย่างนี้ครับหาตัวเจอหรือไม่ครับเพื่อนพยายามโคบให้อยู่ครับตรงนี้ กลางพยายามคอเอาให้เพื่อนมาดูนะครับว่าเฮ้ยไอสูอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับมีการถือยาฮิวให้ด้วยครับแล้วยังไงครับตรงนี้วิ่งเข้าไปใกล้ๆใกล้ๆแล้วยกหรือเปล่าครับโอ้โหแล้วโดนยกครับไอสูเล่นสวยจัดเลยครับตรงนี้ครับ save ชีวิตตัวเองได้ครับ ด้านล่างมาเลยครับเหมือนจะเป็นดาบยกแล้วแน่นอนครับโดนยกเกือบหมดแผงเลยครับโอ้โหโดนไป6ตัวครับ โอ้โหมีแต่ไอสูไหวทันครับตรงนี้ครับจุกไปจุกมาครับจุกเรื่อยๆครับยังไงครับผมแล้วโดนยกไปครับช็อตนี้ครับแต่ว่ามีถือกันอีตรงนี้จะรอดหรือไม่ครับยังรอดอยู่ครับ แล้วแฟนจ๋ามาแล้วครับตรงนี้โดนขึ้นดีขึ้นดีขึ้นดีแล้วยกมาสวยๆครับ เวอร์มาครับตรงนี้ครับพยายามโถมมาด้านล่างครับแต่ว่าตุยไปหมดเลยครับ เอาแล้วไงครับฝั่งฟ้าตอนนี้ครับยังเก็บไอสูไม่ได้เลยครับแค่3 kill เท่านั้นครับผม นี่ครับทำการคิวมานะครับ ตรงกลางครับพยายามเช็คลาดราวให้เพื่อนดูนะครับแล้วไปแล้ว1ครับตรงนี้ครับไปอีกคนหนึ่งครับตรงกลางครับ นะครับสถานการณ์ตอนนี้ไม่ค่อยจะดีนะครับสำหรับฝั่งฟ้านะครับยังเข้าหาไอสูไม่ได้เลยแล้วตรงกลางครับเข้าไปแล้วครับพยายามป้องไอสูด้านบนครับไอสูพยายามจุกครับผมตอนนี้ <laughs> โคตรปั่นเลย พยายามไปครับตรงนี้ครับแฟนจ๋าครับไปด้านบนแล้วโดนอีครับไอสูตอนนี้ครับไฟหลอดพยายามคุ้มกันให้เพื่อนแล้วเข้าถึงยากมากครับด้านบนครับ แฟนจ๋าตอนนี้เข้าถึงไอสูได้ยากมากครับเพื่อนพยายามป้องให้นะครับโอ้โหแล้วลิงมาตรงนี้วิ่งเข้ามาอีเลยครับ แล้วมาครับตรงนี้ครับขึ้นดีไปครับผมแล้วขึ้นดีเก็บไปอีกครับผม ยังไงครับมาเข้าใกล้ไอสูอย่างนี้โอ้โหแล้วเหยินเองกดดาบยกอีเข้าไปไวๆครับ โอ้โหยังไงครับ ไอสูจะปางตายแต่ก็ยังไม่ตายครับตรงนี้ต้องสามัคคีเข้ามาพร้อมกันหรือเปล่าครับถึงจะเอาอยู่ครับ แล้วโอเวอร์โหลดอีมาสวยอยู่ครับจังหวะนี้แล้วมาครับคนเดียวเก็บไป4เก็บไป5ครับโอ้โห เอาแล้วไงครับตรงนี้ครับถือว่าเข้าได้สวยครับ ตัวตึงจากเบบี้เองเลยครับโอ้โหตรงนี้ครับโอ้โหเวลบ็อกซิ่งเข้าได้สวยครับยกมาได้3ครับ Purple X ตรงนี้เนียนมาหาไอสุแล้วยังไงอะโอ้โหโดนเตะเข้าไปครับคอแทบแตกเลยครับแล้วไรเดอร์มาเนียนๆตรงนี้โอ้โหแล้วโดน ลูกสมุนไอสุเก็บไปอีกครับ พยายามโคบกันเรื่อยๆครับฝั่งฟ้าก็พยายามเข้าไปเรื่อยๆแล้วมีคนเหล่าปงปากกระพงเหล่าป้อมอยู่ครับ อะไรกันเนี่ยเนี่ย นะครับโอ้โหแม่นี่ครับก็เป็นแมตช์กระชับมิตรที่ค่อนข้างสนุกเอาเรื่องเลยครับตอนนี้ครับ ล่างครับประเด็นมันมาเลยครับตรงนี้ครับตัวตึงเบบี้นะครับพยายามเข้าแล้วโดนพงไพยิงสวนเข้าไปครับโอ้โหสวยงามครับพงไพตรงนี้ นะครับวิ่งเข้าไปครับกด Q หลบช็อตหนึ่งครับแล้วล้มแน่ๆตรงนี้ครับ โอ้โหสวยงามแล้วขวามือด้านล่างมากันให้ลืมครับมากันให้ลงปากกระพงให้ลืมครับไอสูตอนนี้มานาเต็มเปี่ยมครับแล้วตรงนี้ยกได้สวยครับโอ้โห มาครับตรงนี้ตัวทุบยังไงครับฟอเรสกัมครับ โดนดอกไปหนึ่งชุดครับไอสูพยายามจุกด้านบนครับ ตอนนี้ให้ลูกน้องนะครับปกป้องมาแล้ววิ่งมาอีเสาเฉยๆดื้อๆเลยครับยังไงครับตรงนี้ อีเสาแบบดื้อๆเลยครับโอ้โห โอ้โหยังไงครับตรงกลางครับมีอีซูโม่โผล่มาด้วยครับแล้วลงดีมาหนึ่งช็อตครับตายเลยครับซิกแซกครับ แล้วลงดีมาหนึ่งนะสองสวยงามครับตรงกลางครับนัวแน่นอนครับกลางเสาอย่างนี้ครับพยายามเข้าหาไอสูให้ได้ครับพงไพอีช้าแบบลืมๆครับตรงนี้ครับไอสูโดนยกไปแล้วครับ แล้วตายหรือไม่ครับโอ้โหปังตายเลยครับช็อตนี้ครับแต่ mana ยังเหลือล้นครับสามารถใช้ตัว mana save ตัวเองได้ครับ โอ้โหเหลือเวลาอีก6 นาทีกว่าๆเลยครับ ยังไงครับตรงนี้ฮะโอ้โหนะครับยังเข้าถึงไม่ได้เลยครับฝั่งฟ้าผมว่าต้องพยายามเข้ามา ให้ได้มากกว่านี้นะครับแต่ว่าพูดตรงๆเลยครับว่าเวลบ็อกซิ่งเนี่ยเล่นได้ดีนะครับด้านนอกนะก็เข้ายากเช่นกันครับ สำหรับตัวฝั่งฟ้านั่นเองนะครับ ดีครับตรงนี้เวลบ็อกซิ่งโดนตัดมานะครับฝั่งแดงก็เล่น มาตรงกลางแล้วตรงนี้ไอสุโดนเก็บไป1 kill แล้วครับโอ้โหมาเลยครับตรงนี้ นะครับตรงนี้อีมานัวนัวนัวเนียครับโอ้โหฝั่งฟ้าเริ่มบุกมาแล้วโอ้โหแล้วเหมือนหมดแผงเลยหรือเปล่าครับจังหวะนี้อามิโนตรงนี้เอาปงปังกระพงเอาป้อมคนเดียว solo queue เลยครับ โอ้โหสวยงามเลยครับ ตรงนี้ไอสู่เกิดมาครับ ยังไงครับฝั่งฟ้าป้อมก็จะแตกเช่นกันครับ มีคนพยายามไปเหล่าปงปากระพงเหล่าป้อมให้ครับ น่าจะเป็นยิกิหรือเปล่าครับขออนุญาตดูฟีดนะครับน่าจะเป็นยิกินี่แหละครับ นะครับแล้วยังไงครับตรงนี้ป้อมโนเนียด้านขวามือครับอามิโนเปิดให้ครับอามิเราหรือเปล่า กูเรียกอามิโนเฉยเลยครับคนดูนะครับ มาครับด้านซ้ายมือครับมีการฮิวป้อมนะครับนัวเนียโซเฟียนะครับฝั่งแดงตอนนี้ก็ยังรับลึกเช่นเคยครับตรงกลางครับพยายามเก็บคนนี้ครับคุณอาหลามนะครับ แล้วยังไงครับตอนนี้ครับฝั่งฟ้าพยายามจะเข้าแล้วจับมาได้ครับ อีตรงนี้สวยๆแล้วโอ้โหพงไพอีได้สวยครับ ยังไงครับฝั่งฟ้านี่ต้องรักป้อมตัวเองด้วยนะครับ พยายามโดนตอดอย่างนี้ไม่ได้ครับโดนตอดเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ตรงนี้ครับยกมาได้1ตัวครับโอ้ไม่ได้ยกเยอะขนาดนั้นครับแล้วไอสูเหมือนจะบุกปิดป้อมเองเลยหรือเปล่าครับช็อตนี้ครับ เอาแล้วครับยกอาหลามมาเลยครับ แล้วเบลงครับโดนไป1ตัวครับลิงตอนนี้วิ่งขึ้นมายกครับ โอ้โหยกมาอีกครับตรงนี้เก็บมาได้อีก2ครับแล้วไอสูโดนอีหรือเปล่าครับช็อตนี้ครับ แล้ว ยังไงครับตรงนี้ครับหาไอสูไม่เจอแล้วไอสูไปไหนก่อนไอสูอยู่ป้อมได้ไงวะเนี่ย <laughs> กูงงหมดแล้ว นะครับ นะครับยังไงครับตอนนี้ครับพยายามอยู่ในป้อมแล้วฝั่งฟ้าป้อมมันจะแตกเต็มที่ป้อมมันจะแตกเต็มทนนะครับ โอ้โหยิกี่พยายามเข้าป้อมเรื่อยๆแล้วฝั่งแดงอีเข้าไปครับ เบ้งเลยครับช็อตนี้ครับ เป็นฝั่งแดงที่ชนะครับผมรอบนี้ครับพยายาม save ให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็ทำได้ดีด้วยครับฝั่งเราฝั่งแดงครับ เล่นได้ดีครับผม